สวัสดีครับเข้าสู่รายการ Dark Gamer ที วี กับผมปอซิกาซ่านะครับ เรามาเล่นกับเกม Minecraft กันต่อครับ เข้าสู่ Season สอง part ที่สองนะครับ กับผมปอซิกาซ่านะครับ ต่อจากตอนที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เรากำลังจะว่าจะทำบ้านข้างบนนะครับ แต่เซ็ง เป็ดครับ เราต้องหาตัดถาวัลย์หรือว่าตัดถาวัลย์ออก แล้วก็เป็นบันไดลิงแทนนะครับ โห โคตรสังเข่งนะครับ รอตอนนี้ ต้องมานั่งตัดไม้ ตายเถอะโรบิน อย่างแรกนะครับ เราต้องคราฟ ไม้ก่อน นี่ขวานเลยก่อนนะครับ ตอนแอคนะครับ เราก็ทำการ ตี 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 แล้วก็ตีนะครับ ตีให้เกลี้ยงนะครับ จะไม่ต้องลกหูลกตานะครับ แถวนี้ตัดออกให้หมดเลยครับ เพราะมันจะเป็นบ้านที่ของบ้านเรานะครับ อืม แล้วก็ทำบันไดลิงกันต่อเลยดีกว่าครับ ขี้เกียจหาไอรอนนะครับ เรื่องถ้าว่าจะหาแร่นี่ ก็คง รออีกต่อไปนะครับ เราต้องทำการสร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ ก่อนที่จะหา เราจะสร้างบ้านให้ perfect ที่สุดเลยครับ อืม อืม อืมนะ การตัดไม้เป็นอะไรที่ เดิมๆน่าเบื่อมาก อึอืม โอ้ยส้นตีนสังเข่งเลยอืม และ เราต้องเก็บต้นนี้ไว้นะครับ เพราะว่าต้นนี้เป็นบ้านของเรานะครับ ส่วนรอบๆ เฮ้ย อืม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 โอ้ อ๋อหิว ผมตั้งไประดับ hard นะครับ hard หรือ normal วะ normal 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 ตา hard นี่ก็ตายแล้วครับ อันนี้ค่าความหิวทั้งหมดแล้วนะครับ โอ้ย มีแต่แกะไม่มี หมูหรือวัวให้กูกินเลย ตกจากพื้นไม่ได้นะครับ ตกพื้นนี่แอกเลยนะครับ ตายทีไม่รู้จะเกิดตรงไหนนะครับ โยนไป ตึบตึบ ตุ่มโตะโตะตุ่มโตะได้เวลา ได้เวลาขึ้นบ้านแล้วครับ แบะ การทำสติ๊กนั่นแหละนะครับ ทำเยอะๆหน่อยครับ เราจะไม่ต้องทำบันไดขึ้นแล้ว เกลียดแล้ว เอาแค่นี้พอ อืม เคลียร์หมด กรอบกรอบ อืม แล้วก็คราฟเยอะเกิน จะ จะจะอันน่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 ะน่ะน่ะน่ะ น่ะ นั่นฉันบนแล้วโอ้ โอ้ตายครับ เย้โอ้ลูกเกิดแถวนี้ ขอเช็คที่แมปหน่อยนะครับ โอ้โห ต้องเดินออกจากแถวไหนวะเนี่ย โอ้ไกลนี่ แต่ไม่อยากตัดคลิปนะครับ ก็เดินไปก็ถึงครับ นั่งแค่ป่าแถวนั้นก็คงใช่นะครับ มีน้ำด้วย น่าก็จะใช่อยู่ดีครับ ก็น่าใช่อยู่นะครับ จะมืดอีกแล้วเหรอวะ ฮะ จะบอกว่าจะมืด อีซ่า จะมืดอีกแล้ว อีเหี้ยมืดเร็วชิบหาย ยึบยึบ เอ้ย ของเรารู้สึกว่าพื้นที่เราจะเป็นแอ่งน้ำใหญ่นะครับ เจอแล้ว เดินตรงก็เห็นเลย ใช่เลยครับ ตบตบตบ ตุ้ม โอ้โหย โอ้ยของหาย ตึ๊บ อืม ตรงนี้ก็มืดแล้วนะครับ ต้องปักก่อนนะ สว่างหน่อยแถวนี้มันมืด นะครับ อ่า ไปตามทางนี้ครับ ขึ้นต่อครับ ต้องขึ้นไปสร้างข้างบนให้ได้ก่อนนะครับ ดีละ ไม่งั้นก็ไม่อยู่ ไม่งั้นก็อยู่ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ มาสุดเสียงข้าง อืม หยุด เงี้ยตึบ เออ โอ้ย โอ้ย เสียววับ อืม ทำนี้แม่งเบยครับ อย่า ตรงนี้ตัดหญ้า ตัด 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 ทรายตกไป ตกไป ตกไป ส่วนไม้ห้ามตีออก ตัดหญ้าอย่างเดียว ตี ตัก ปึ๊บ ยา ปึ๊บ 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 ปะดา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 อ่ะ เอ้ย เอ้ย เสียว เสียว โอ้ ปฏิปุปปรา ใส่ได้หนึ่งวิถ้าบอกว่าเออจะทำชั้นบนหรือเปล่าว่าเดี๋ยวค่อยทำเอาชั้นล่างให้รอดตัวก่อนนะครับ ถ้าบางคนคิดก็ นะ ทำชั้นชั้นนี้เสร็จก่อนดีกว่า ชั้นนี้เราก็ทำไม่ใช่จะใหญ่โตอะไรนักหนา กระจิ้วจอยลอยกระจิตลิด ไซมินิ อันน่ะ อู้ เช็ค พอ การสร้างบ้านนี่ต้อง สงบที่สุดเลย ไม่รก สักเท่าไหร่ อืมส่วนพื้นข้างล่างเราค่อยทำที่หลังนะครับอ๋ออ๋ออ๋อค้างค้าง ไม้ใกล้หมดแล้วละสิเนี่ย จะสร้างบ้านไหวไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บเออ เอาประมาณนี้พอนะ เดี๋ยวตรงนี้ ทำไม่เข้าชั้นบนแล้วกันนะครับ ดึง ดึง โอ้ค้าง โอ้ เออค้าง ชอบค้างจุง ก่อนกูเลยไม่เคยค้างขนาดนี้นะเนี่ย แหลกจุงเบย แหลกจุงเบย เราจะธรรมชาติให้เหมือนไม้สดนะครับเรามีไอรอนนะครับเดี๋ยวจะประดับด้วยไม้ให้ประดับด้วย ใบต้นไม้เองนะครับ ใบไม้ อืม อึ๊บ อึ๊บอืม ตึน ตึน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  อืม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 เฮ้ย ไม้จะหมดแล้ว ตึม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  เดี๋ยวจะทำการนอนก่อนนะครับ มีเช้าแล้วเราก็ค่อยมาตัดต้นไม้ต่อนะครับบ๊ายบายสิ โอ้ตื่นแล้ว อืม ก็ใช้ได้นะ ตึนตือดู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 เกมไหมครับผมชอบอะไรอย่างนึงนะครับ ก็คือเพลง Original ครับเป็นเพลงที่ทำให้แบบว่าเหมือนอยู่ชีวิตแบบว่าคนเดียวอย่างน่าเศร้าเหลือเกินนะครับ นี่เป็นเพลงเศร้าแต่ว่ามันก็เพราะดีนะครับ เหมือนว่าอยู่ชีวิตโดดเดี่ยว เพลงจะประมาณนี้ ใช่หรือเปล่าเขาไม่แน่ใจนะที่เขาต้องการคอนเซ็ปต์ของเขา ครับ แต่ว่าเพลงนี้ผมชอบทุกเพลงครับ เพลงในแผ่นดิสบางเพลงก็ชอบบางเพลงก็ไม่ชอบแล้วไม่ไหวเหมือนกันบางเพลง นะครับ โอ้โห แรกจุงเบย ไม้ไม้คนละแบบไม้คนละแบบไม้โอไม้โอ โอก่อโอก่อ อืมตีออกตีออกแหลกเนาะ เอาเป็น normal เหมือนเดิมก่อนนะครับ แม่งแหลกจริงๆเอาเฮ้ยผิดอัน ลดอาการแหลกนะครับ อืมพี่มันขึ้นตรงบันไดเออ ให้มันได้อย่างนี้สินะครับ อ่าได้หกสี่อันเบอร์ครับ นะครับตัดตรงนี้ออก ตึ๊บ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  ตึ๊บ อันนั้นนะครับน่ากำลังดีครับแต่ตรงนี้จะตัดออกก่อนนะครับ จะเป็นทางขึ้นเป็นชั้นสองนะครับอันหนึ่ง บันไดกลัว บอกใช้จนหมด สี่สิบกว่าอันใช้หมดเลยวะเนี่ย อ่าดึงนี้ออกไป อืม บันไดหมดอีกแล้ว เดี๋ยวต้องถอยใจจริงนะครับแม่งหมดเร็วชิบหายนะครับ โคตรชิบหายเลยกันเลยทีเดียวนะครับ เอาแค่หกอันพอครับ หวังว่าจะพอนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เกือบพอครับ ออกมาดูก่อนนะครับว่าเหนือกว่านั้นมันขนาดไหนระดับนี้นะครับโอ้โห อย่างแรกเลยครับ ได้เวลาทำกระจกนะครับไปหาทรายก่อนครับ อือหือ เยอะ งง ไม่สนใจครับ เจาะ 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 เจาะอือหือ อืมเก็บทรายเก็บ เก็บ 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 แล้วก็เก็บ ตัดไม้ ครับ เงียบ ยี่สิบแปดอันก็พอเกินแล้วล่ะ เพราะไงผมก็ต้องย่ออยู่แล้ว ไงก็ต้องมาขยายเอเป็นกระจกแผ่นนะครับ ตอนนี้ทำการ หา ไอเทมไว้ปลูกนะครับ อย่างเช่น sugar cane นะครับ เราต้องเอาไปทำอะไรเหรอครับ ก็ปลูกไปก่อนแล้วเราค่อยคิดทีหลังนะครับ ถ้าเห็นอะไรก็ควรเก็บไว้หน่อยก็ได้นะครับ อือหือ ทาน ทาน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  ทาน อึบเออแฮะ อึบ อ่า ใช้การสังเกตเท่านั้นนะครับ ถึงจะตัดได้ครับ อืม ยอมลงก็ได้วะเผื่อมันมีอันนี้สุดท้ายนะครับ ยังจะมีนะครับ รู้สึกว่าจะได้เสียงของสเกลิตันนะครับ คุณได้ยินหรือไม่ อืม เราเก็บแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึก ผมได้ยินเสียงสเกลิตันแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปหาของก่อนนะครับ อืม ลองไปเช็คดูหน่อยก็ได้ โอ้โห โชคดีจริงครับ เราเจอ iron นะครับ แล้วก็เจอเสียง spider กับซอมบี้นะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาทำใจแล้วครับว่าเราจะโดนซอมบี้กัดหรือไม่อย่างไร ข้างล่างแปลว่าต้องเป็นดัน ไม่ใช่นะครับ เป็น แปลว่าเรา fail เองนะครับ อืม เอ้า โอ้ ไม่ได้เปิดเซิร์ฟเลยนะเว้ย ไม่เป็นอย่างนี้ เออ ขึ้นดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัยตอนนี้ ปึ๊บ เฮ้ย ผิดอัน เออ นะครับ นี้เราก็ต้องทำการล่าสัตว์ด้วยนะครับ นั่นมัน แกะอีกแล้วเหรอ ทำไมต้องมีแต่มึงวะ ตอนที่กูไม่ต้องการมึงมึงเสือกมา ตอนที่กูต้องการมึงมึงเสือกไม่มา อีห่ามาก อืม ดีเนี่ย part แรก part แรกกูได้พวกมึงก่อน ไม่งั้นกูไม่ได้นอนแน่ กูคิวมึงให้หมดเลยแล้วกันพวกนี้ อืม อืม พวกกูพัง พวกกูพัง อืม จอบกูพัง กูต้องใช้พวกตีใช่ไหมวะ นี่พวกปะวะ อืม เละ ฟาด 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 อืม อืม ฟิน ฟิน พอแล้วมั้งครับ รู้สึกว่าจะได้เยอะเกินไปแล้ว มันกูมีปลาหมึก แต่สถานที่มึงให้ของแต่ละอย่างโคตรดีใจเลยครับ โอ้โห โอ้เป็นพื้นที่บอกว่า เหมือนตรงนี้มันมหาสมุทรแปซิฟิกยังไงไม่รู้เลยครับ เก็บ เก็บ ตอนนี้เกิดการหิวอีกแล้วครับ รู้สึกต้องรีบกลับบ้านก่อนแล้วครับ แมว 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 กูแดกมึงไม่ได้ กูไม่ตีมึงหรอก โอ้มึงยังจะมาสปินไล่ลาวอีกมึง อืม จึ๊บจึ๊ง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  อืม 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 หาสัตว์ไม่เจอจะตายแล้ว น้ำตาจะไหล อืม จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อ๋อ อืม อ๋อ อืม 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 ยอมมึง กูยังทนได้ ค่ากูไม่โตแค่นั้นแหละอ๋อ อืม อืมเจีย โอ้ยอีสัตว์ โอ้เย็ดเป็ด อืม แมงมุม แมงมุม แมงมุมอย่ามาหากูได้ไหม อย่ามานะ อย่ามานะ มึงตีกูทีกูตายเลยนะ นะ โอ้ไม่น่ามองแม่งเลยเมื่อกี้ อ๋อ เหมือนแม่ง อย่าตามกูมานะ กู ยอมอ๋อ วันนี้เราต้องอยู่อย่างพื้นที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ก็คือต้องกลับบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ ไม่ใช่หลงนะครับ ผมก็หาทางกลับบ้านที่ดีอยู่ครับ ปึ๊บ เอ้ย เออ ตีออกก็จบแล้วนี่หว่า ตอนนี้ครับถึงบ้าน จะถึงบ้านนะครับ เออ นั่นไงบ้านสุดที่รัก ขอกูกอดมึงทีเถอะ กูโคตรคิดถึงมึงเลย ข้าวก็ไม่โต มึงโตได้แค่นี้กูฆ่ามึงได้นะ โอ้ โอ้ แหลกก็แหลก
더하기 육은
อื เออ กูแค้น แม่งก็แหลกอะไรตอนนี้ กูเล่นไหมครับ มันร้อยปี กูไม่เคยแหลกอย่างนี้เลย เออ เราลืมคราฟอะไรไปอย่าง อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือกล่องนะครับ อ่า เราเอากล่องเดียวก่อนครับ เราสองกล่องไปก็เปล่าประโยชน์นะครับ เพราะเราก็ใส่ได้แค่นี้ แค่นี้ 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 ใส่ก่อนนะ ใส่ของให้หมดครับ ตอนนี้ส่วนนี้ ปุ๊บ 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 แล้วที่จะเอาออกตอนนี้ก็คือ หิน แร่ นี่ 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 แค่นี้แหละครับ แล้วก็ทำการเผานะครับ อย่างแรกเลยครับ เผาทราย ออกไปครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะยังไม่ใช้เยอะ ต่อไปแล้วทำการคราฟ จอบ แล้วก็ดาบนะครับ จึ๊บ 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 ขวานไม่เกี่ยว นี่ อ่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าใกล้ ใกล้มืดแล้วนะครับ อือหือ ยังสวยวิวครับ แกะแล้วเหรอวะ อือหือ ไม่ได้นะครับพวกนี้ อ่า ให้มันดูอลังการงานสร้างหน่อยครับ อืม อืม คิดยากจริงๆนะครับ ไม่รู้จะตัวเอาตัวรอดได้หรือไม่ ข้าวก็ไม่โตสักทีนะครับ โตยากชิบหายนะครับ โอ้โห แม่งรู้สึกเครียดมากครับ แม่งโตยากนะครับ ตรงนี้มืดแล้วครับ ที่แก้ อ่ะ ปักตรงนี้แล้วกัน จุดไม่สำคัญนะครับ ปักไปเลยครับ เออ เอาแค่แปดก่อนนะครับ นะครับ โอ้ อ่า เราจะคราฟอย่างนี้ครับ เป็นกระจกแผ่นนะครับ กระจกแสนสบาย ปึ๊บ อืม ตับ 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 อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อันนะครับ อ่า พอให้ครบไปดีกว่า ตอนนี้มันมืดนะครับ ทำการนอนนะ นอนก่อนนะครับ เออ นะครับ อ้าว อ่า เราได้ครบแล้ว ตอนนี้ เราก็มาทำกระจกอีกเหมือนเดิมครับ อ่า ไฟกู อ่า มาแล้ว จึกจึก อ่า ตอนนี้เราทำบ้านได้สวยงามแล้วนะครับ เหลือแต่ชั้นบนชั้นเดียวนะครับ แล้วเหลือก็ อ่า ไอรอน แล้วเราทำการลงไปเช็คดูก่อนนะครับ อ่า แมงมุม อ่านะครับ อ่า รู้สึกบ้านจะเป็นทรงแถวๆแบบนี้ครับ เก่าๆกากๆหน่อยนะครับ งั้นผมขอจบรายการเพียงแค่นี้ก่อนครับ เจอกัน see you แล้วเจอ